ใครก็สนใจเป็นควายผู้ สายพอพันธุ์สายใดมาเบิงสูงน่าจะได้175ได้175ได้พี่น้องบุ้ย ใหญ่สูงเธอเลยพี่น้องเนาะย่าว่าหลาดตัวประคอข้อไปเข็ง เอาไปเป็นพอขอพอขายเอาได้ครับผมมาเบิงบ่ครับ มาเบิงควายไปเลี้ยงอุ้ยพี่น้องใหญ่ยักษ์ สุดยอดหน้า เอาไปเลี้ยงหน้าเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอฟัน อุ้ยเบิงถ่ายเพิ่นพี่น้องบุ้ย
สิให้น้ำใจพอจักร้อยรวดเอาพอ
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ข่อยซื้ออีดีนี่31ร้อยนี่เขาเว้า
สุดยอดเอามาถามราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เขาบ่ตัวคันว่าฮักแพงกันแค่หนาคนก็สิให้เจ้า
โอ้ยพี่น้องขออนุญาตถ่ายถ้ำครับผม
ได้เลยครับ
เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันซ้ายใดฮึ
ลูกเพชรเจริญ
เพชรเจริญลูกเพชรเจริญเพิ่น
แม่ลูกเบิ่มพันล้าน
แม่เพิ่นสายเบิ่มพันล้าน พอเพิ่นเพชรเจริญอุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องสูงแห้งใหญ่ยาวงามเบิ่งไข่เพิ่นเสมอ ไข่เสมอครับเนาะ ไข่งามครับพี่น้องเสมอกันครับพูดอ่ะงามเสมอกันปั๊บเลยพี่น้องนี่คืออัตลักษณ์ของควายพอพันธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดเลยสูงนี่ได้บ่เจ็ด ความสูงเพิ่น พูดอ่ะ6บวกเลยเนาะบวกเกือบ107แล้วพี่น้องเพราะว่าสูงพี่น้องเนาะสูงใหญ่ตัวประคอข้อประเชงอายุประมาณ3ได้บ่3ปี
3ปีครับ
3ปีได้แล้วใส่การได้แล้วพี่น้อง
แน่ครับ
เกินกับบ่ประมาณเนาะโดยประมาณ
เกินกับบ่หลายครับ
บ่หลายเนาะโอเคเลยเปิดไว้
14,000 ครับ
140,000นะพี่น้องเนาะ140,000
ครับ
เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อเพราะว่าตัวนี้ ใช้การไปได้นานมากเลยพี่น้องเนาะใช้การไปหลายเป็นพอขอบพอขายพอพันสายดังพอพี่น้องเนาะพอเพิ่นเพชรเจริญแม่เพิ่นเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่น
โอเคเลยพี่น้องเนาะสายดังพอพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้คึกคักเนาะพี่น้องเนาะคึกคักคนซื้อควายกันหลายพี่น้องเนาะคนซื้อควายกันหลายหลายอ่ะเบิ่งที่ละพี่น้องตลาดวันนี้คึกคักเต็มไปด้วยผู้คนหาซื้อควายเลี้ยงควายกำลังราคาขยับเลยพี่น้องเนาะ ควายกำลังขยับเนาะผมเห็นแม่ลูกตัวหนึ่งงามๆมาเปิดราคาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกบ่เนาะควายงามเพิ่นพี่น้องป้าสมัครมาครับผม มาขออนุญาตเพิ่นท่าพี่ ขออนุญาตลูกบุ้ยเพิ่นได้ควายงามมากพี่น้องเนาะแม่ลูกลูกสาวสวยขนาดแม่นแม่ลูกกันเนาะแม่ลูกกันพี่น้องนั่นแม่เพิ่นอุ้ยวงเขาแม่เพิ่นเขาวงเดือนลูกสาวเพิ่นเขาเปิดกว้างงามๆแข้งขาตนโต ลูกสวยพี่น้องเนาะแม่สาวแม่เพิ่นท้องบ่ลูก แม่เพิ่นท้องบ่
ท้องครับ
ท้องเนาะแม่กับท้อง2ตัว3หัวใจโคมนี้เปิดไว้
70,000
70,000ได้พี่น้อง70,000 บาท สมราคาพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่ท้องพร้อมและลูกสาวเพิ่นพี่น้องสวยสวยเลย 4-5 เดือนแล้วพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นน่าจะสูง137ได้พี่น้องเนาะโดยประมาณ137บวกลบเด้อพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นท้องแล้ว4-5 เดือนแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นพี่น้องอุ้ยถ่ายแม่เพิ่นเบิ่งตนโต ถ่ายเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเนาะลูกเพิ่นพี่น้องงามงามเบิ่งเป็นลูกเพิ่น ลูกงามลูกสาวงามแม่ใหญ่พี่น้องเนาะแม่บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ70,000เพิ่นเปิดไว้เอาหมานแล้วบ่เดี๋ยวโอ้หมานคักหอยเอเฮาอุ้ยแม่เพิ่นสูงนี่พี่น้องสูงอยู่สูงเลยพี่น้องงามแม่สวยลูกสาวงาม 70,000 2ตัว3หัวใจใส่ไว้แล้วพี่น้องเนาะเอาไปรุ่นเอาโดยเฉพาะการจ่ายลูก สุดยอดเลยพี่น้อง ควายเพิ่นสุดยอดเลยอ่ะได้มาคมเดียวบ่ลูก อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
097
097
318
318
1247
1247ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดควายแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องแล้ว4 เดือน สวยทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกโดยเฉพาะลูกสาวสุดยอดเลยพี่น้องเนาะเปิดไว้70,000เนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมเปิดคลิปกับควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะงามอีหลีพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดถ่ายเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นอ่ะเห็นควายผู้ใหญ่ตัวนี้ ใครก็สนใจเป็นควายผู้ สายพอพันธุ์สายใดมาเบิงสูงน่าจะได้175ได้175ได้พี่น้องบุ้ย ใหญ่สูงเธอเลยพี่น้องเนาะหญ้าหวาหลาดตัวประคอข้อไปเข็ง เอาไปเป็นพอขอพอขายเอาได้ครับผมมาเบิงบ่ครับ มาเบิงควายไปเลี้ยงอุ้ยพี่น้องใหญ่อยาก สุดยอดหน้า
เจ้าให้รวด
เอาไปเลี้ยงหน้าเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพัน
แปลนจังซี่ละรวด
อุ้ยเบิงถ่ายเพิ่นพี่น้องอุ้ย
สิให้น้ำใจพอจักร้อยรวดเอาพอก็ 60 แล้วบ่ว่า
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ข่อยซื้ออีดีนี่31ร้อยนี่เขาเว้าความซื่อเลย
สุดยอดเอามาถามราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ห่วย เขาบ่ตัวคันว่าฮักแพงกันแค่หน้าข่อยก็สิให้เจ้า
โอ้ยพี่น้องขออนุญาตถ่ายถ้ำครับผม
เชิญครับได้เลยครับ
เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันซ้ายใดฮึ
ลูกเพชรเจริญครับ
เพชรเจริญลูกเพชรเจริญเพิ่นบุ้ย
แม่ลูกเบิ่มพันล้าน
แม่เพิ่นสายเบิ่มพันล้านพอเพิ่นเพชรเจริญบุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องสูงแห้งใหญ่ยาวงามเบิ่งไข่เพิ่นเสมอ
ใหญ่กว่านี้ได้อีกหลาย
ไข่เสมอครับเนาะ
ครับ
ไข่งามครับพี่น้องเสมอกันครับพูดอ่ะงามเสมอกันปั๊บเลยพี่น้องนี่คืออัตลักษณ์ของควายพอพันธุ์เพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดเลยสูงนี่ได้บ่เจ็ด ความสูงเพิ่น พูดอ่ะ
106ครับ
6บวกเลยเนาะ
ครับ
บวกเกือบ107แล้วพี่น้องเพราะว่าสูงพี่น้องเนาะสูงใหญ่โตประคอข้อประเชงอายุประมาณ3ได้บ่3 ปี
3 ปีครับประมาณ
3 ปีได้แล้วใส่การได้แล้วพี่น้อง
ขาดเกินบ่แน่ครับ
เกินกับบ่ประมาณเนาะโดยประมาณ
ประมาณนั้นแหละ ครับประมาณเกินก็บ่หลายครับขาดก็บ่หลาย
บ่หลายเนาะโอเคเลยเปิดไว้
14,000ครับ
140,000นะพี่น้องเนาะ140,000
ครับ
เป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อเพราะว่าตัวนี้
ใหญ่ได้อีกหลายกล้วยนี่
ใช้การไปได้นานมากเลยพี่น้องเนาะใส่การไปหลายเป็นพอขอบพอขายพอพันสายดังพอพี่น้องเนาะพอเพิ่นเพชรเจริญแม่เพิ่นเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ เบิ้ลแมนครับ
โอเคเลยพี่น้องเนาะสายดังพอพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
ครับ ครับ093
093
345
345
9228
9228ควายมาจากไส
พนมไพรครับ
พนมไพรร้อยเอ็ดเฮาบุ้ยพี่น้องเบิ่งแหงเบิ่งแหงยาวควายตัวนี้พี่น้องเนาะจากพนมไพรร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเนาะ
ของบ่สบายก็สิแล้ว
14โอ้บ่
ข้อมูลผมก็เลยบ่เต็มปานใด
โอ้ครับผม
นอนอยู่ร้อยเอ็ดเป็นเจ้าของ ลูกเมียปรึกษากันแล้วขายซะว่าซั่น
สุดยอดสุดยอด อ่ะต่อรองได้เนาะต่อรองเอาพี่น้องเนาะเอาไปเขาขอเขาขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นควายพอขอกพอพันสายดังเพิ่นพี่น้องเนาะใหญ่ครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะเอาเน้นมาอย่างน้อย <laughs> เอามาเอาตัวใดมาครับผมโอ้ตัวนี้มา <laughs> เพิ่นขายแล้วตัวนี้เพิ่นขายแล้ว <laughs> พอย่าหัวขวนยังพอย่า พอย่าหัวขวนนี่ มาจากไสครับ กาฬสินธุ์อุ้ยเพิ่นมาไกลจากกาฬสินธุ์อยู่เด้เพิ่นนำมาเบิง อันมาพิจารณาธรรม <laughs> มาพิจารณาเนาะ มาพิจารณาเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เอาตัวนี้บ่มา ขายไปแล้วตัวนี้ ขายแล้วกาฬสินธุ์ควายงามเพิ่นขายไปแล้ว ควายงามมา เพิ่นขายไปจักบาท 25,000 อู้เพิ่นขายไปเศร้าหาเด้อพี่น้อง ควายตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะเศร้าหา เอาไปเวียดแล้วนี่เบิ่งทรงเนาะไปเวียดโอเคเลย สุดยอดสุดยอดอ่ะพอเน้นมาให้กำลังใจนะมาพิจารณานะ <laughs> มาพิจารณาทำ <laughs> พ่อเน้นจากกาฬสินธุ์เพิ่นได้นี่ว่าธรรมดาพ่อนี่ เพิ่นมาพิจารณาทำ <laughs> บ่เพิ่นเอาควายมาเพิ่นมานำอ้ายเนาะโอเคนะ โอ้พ่อเน้นสนใจเป็นพ่อพันธุ์ใดเด้อพี่น้องเพราะว่าสายดังสายใดหูบ่พ่อเน้น โอ้ต้องถามอ้ายเนาะอันนี้สายดังเพิ่นขายไปแล้ว25อ่ะเพิ่นขายไปแล้วสิกลับละตัวแม่นบ่หรือรอเงิน ลงมาโอ้ติดรถมาน้ำเพิ่นแม่นบ่ ติดรถมาน้ำเพิ่นเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์พอเน้นเพิ่นมาพิจารณาว่า ตลาด <laughs> ตะเกาผ้าเหลืองกับควายบ่ถือกันปานใดเด้อแล้วระมัดระวังเด้อพอเน้นเด้อ <laughs> แม่นเนาะผ้าเหลืองกับควายบ่ถือกันปานใดเด้อเนาะ อีหลีแต่จิสมัยโบราณมันไหลเด้อ่ะพิจารณาดีนะ <laughs> เอามาจากโตครับมื้อนี้
มาหา
อุ้ย
เอางัวมานำสี่
โอ้ควายตัวหนึ่งโอ้ไปสายงัวก็มี โอ้ไปสายงัวก็มีโอเคอ่ะ สิสันเพ่นใส่ละมื้อนี้ <laughs> โอ้ฝ่าวกลับเด้อฝ่าวกลับรับเงินแล้วฝ่าวกลับไปสันเพ่นอยู่บ้าน <laughs> อ่ะ จักสิว่าจังไดเน้นมาเบิ่งพิจารณาทำหรือนี่บ่สายงัวนี่บ่ นี่บ่งัวโอ้เพิ่นเอางัวมานำนี่งัวเพิ่นงัวได้ขายเบิดแล้วบ่ลูกงัวนั่น โอ้อุ้ยมันจะมาหมานเด้บัดนี้ มาอีกเด้อสมัยอันอาทิตย์หน้าเพราะว่าหมานหลาย <laughs> หมาเนี่ยอ่ะหยอกพ่อเน้นเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งควายเผือกเพิ่นวินหวานว่ากำลังมาเบิ่งควายเผือกงามงามอันนี้น่าจะเป็นของหอยเวนิดน่าจะเป็นของหอยเวนิด โอ้ยควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังถ่ายทำวินหวานว่าเป็นสายเผือกงามๆพี่น้องบุ้ย มึงพี่น้องเนาะโอเค ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ของหอยบ่ครับนี่ขออนุญาตครับผมเฮ้
มาซื้อผมเป็นคนมาซื้อ
โอ้ของเพิ่นบ่โอ้ของเพิ่นโอ้ซื้อแล้วขายไปจักบาท
18,000
โอ้ยสมาได้ควายงามเมื่อบานเอาเมื่อใส่ลูกเอาเมื่อบานใด
ราศีสไลด์ครับ
ล่าสีสะไดได้ควายงามไปเลี้ยงพี่น้องอุ้ยสมางามแต่ บักละ ได้ควายงามเมื่อเนาะแม่สาวหน่อยเอาไปเลี้ยงดีๆเด้อ โอ้ยเหลืองอ้อขาวจอนพรพี่น้อง ขาวดีครับเขาแก้วเล็บแก้วอย่าเกลือขี้ตมเลยเนี่ยอย่าเกลืออีหลามันงามแล้วอย่าไปเกลือขี้ตม โอ้ยงามงามได้ควายงามเมื่อบานไปล่าสีสไลด์ตีบ่หรือใส่ก่อน
ราศีสไลด์
ล่าสีสไลด์สีสะเจดเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นได้ไปเลี้ยงอุ้ยสุดยอด งามงาม18เนาะเพิ่นซื้อไปแล้วเนาะโอ้เพิ่นซื้อไปแล้วคือบอกเป็นครูซะล่ะ <laughs> ครูนั่นแพงโพดบ่
มันบ่พัน
โอ้บ่ผ่านตัวนี้เงินบ่พอตัวนี้แต่ว่ามันก็สูสีกันนะเนาะแต่ว่าตัวนั้นมันใหญ่กว่านิดนึงเนาะ
มันสั่นกว่าหลาย
บ่โอ้เนี่ยเพิ่นเปลืองควายเป็นน้ำตัวนั้นสั่นกว่าหลายแต่ว่า ตัวนี้มันงามใสก็ใสดีเนาะบ่มีเปรี้ยวมีแมงเป็นเผือกงามถ่ายงามโอ้ยงามเบิดเลยนี่บ่แม่เพิ่น
บ่ครับแม่เพิ่นเอาไปแล้ว
โอ้ โอ้แม่ขายไปแล้ว เอามันหมานได้ลูกเด้อเบิ่งบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อ โอ้ยขอบคุณหลายๆโอ้บ่ขอบคุณหลายๆ โอ้ อ่ะมาเบิ่งควายเพิ่นบาดนี้ แม่เฮาเปิดจังไดแม่นี่
แม่ลูก
โอ้นั่นบ่โอ้แม่ลูกเผือกโอ้ยแม่ดำลูกเผือก 36,000 โอ้ยแต่ลูกมันก็บ่แห้งแล้วตัวพี่น้อง 36,500 เบิ่งแม่ซะก่อนพี่น้องเดือนนี้แม่ดำสูงประมาณ135บวกลบนี่แม่เพิ่นเขาวงเดือนงามๆพี่น้องนี่แม่เพิ่นซ้ำนี่เลยพี่น้องไปเบิ่งลูกแบบนี้ที่เด็ดอยู่ตรงนี้พี่น้องที่เด็ดอยู่มองนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลูกเผือกงามงามพี่น้องต้นโต โตแม่คือกันพี่น้องเนาะเขาแก้วเล็บแก้วต้นโตบ่ต้องห่วงพี่น้องเนาะเป็นลูกสายเผือกเดี๋ยวไปเบิ่งก้นซะก่อน ไปเบิ่งก้นตัวนี้พี่น้องเนาะไปเบิ่งก้นแม่สาวหน่อยเผือกพี่น้องอุ้ยงาม โอ้โตใหญ่ขึ้นมากกว่าโตมึงหันพี่น้องมึงหันเพิ่นซื้อไป18ตัวนี้20,000น่าจะได้พี่น้องเนาะแล้วก็เหลือแม่อยู่บ่ได้36เพิ่นเปิดไว้2ตัว อุ้ยน่าต่อรองมากเลยพี่น้องเนาะน่าต่อรองลูกสาวงามอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
094 ครับ
094
384 ครับ
384
4348
4348ผู้ใดสนใจแม่ดำลูกเผือกโทรมาต่อรองกันไปได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม <laughs> ห้อยบอล
นะขาย
เบียดกำลังมาต่อรองเพิ่น หมื่นแม่นบ่18,000 18,000เวียดกำลังต่อรอง ห้อยบอลกำลังสิขายควายแม่สาวหน่อย18เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง18มานแล้วบ่เฮา
พอได้พ้นครับ
โอ้พอได้ปนพอได้ปนคือบ่ลาบ <laughs> ลาบบ่ได้ว่าซั่น <laughs> ลาบบ่ทันได้เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ลาบ <laughs> แล้วต่อไป
ดีเลยก็ดอกกล้วยบางที
อ่ะเบิ่งห้อยบอลสิขายควายให้เวียด
3,500
3,500
3,000สิดอง มาลูกมา
ไปไปไป ไปไปไปส่งเพิ่นไปส่งเพิ่นอ่ะให้แพ้ให้พื้นให้โชคให้หมาน ไปล่าสีสไลด์แล้วครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆเช่นกัน 14,500 อ่ะ18ที่บ่ห้อยบอล18เพิ่นจังไดเข้าให้14,500อ่ะบ่ทันใดกันห้อยเวียดใจออกก่อนมาเบิ่งควายหน่อยงามพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยงามแข้งขาตนโตดีเบิดพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณเกือบ130บวกลบเป็นแม่สาวหน่อยของเพิ่นห้อยบอลถือไว้ให้ต่อรองอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยบอล
099
099 190
0313
0313คือศูนย์หลายเท่เดียว <laughs> ห้อยบอลเอามันมาเด้อขอบคุณหลายๆ18เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นแม่สาวหน่อยงามอ่ะโอเคเลยของเฮาจักบาทลูกบาทนี่ตัวผู้ ผู้น้อย
เก่าปัญหา
19,500เป็นตัวผู้เด้พี่น้องผู้น้อยเด้เนาะ ผู้น้อยพี่น้องเนาะผู้น้อยแต่ว่าอายุได้แล้วพี่น้องเนาะ19,500เป็นสายเนื้อแล้วพี่น้องเพิ่นตีเป็นสายเนื้อเลย19เบื้องหน้าตาตนตัวอายุได้เนื้อตนโตได้เลย19,500เอาไปต่อเติมเอาไปต่อยอดสร้างเนื้อสร้างกำไรขึ้นมา อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรไปด้วย
080
080
586
586
8037
8037เพิ่นมาจากไสให้ลูก อุบลเฮาเนาะหรือมาน้ำห้อยบอลบ่บอลรองน้ำคุณอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมยางไปทางพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
เมื่อเราด้วยใจพระเวทเห็น
<laughs> ควายคือคักคนคือคักพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศอ่ะมามื้อนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลเฮาจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินำกันสวัสดีครับ ไปแล้วหอยแสนเอาไปแล้ว แม่ลูกหอยแสนไปไปไป แม่ลูกหอยแสนไปแล้วพี่น้องเนาะ